เปิดโปรแกรมเดือดศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง ที่ไซตามะซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ชิงเข็มขัด สี่ คู่ ก็ต้องบอกนะครับว่า ONE Championship เนี่ยเขาจัดศึกใหญ่อย่างต่อเนื่องนะครับ ในเดือนมีนาคมเนี่ยก็จะมีศึกใหญ่อย่างศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ในเดือนมกราคมที่ผ่านมาเพิ่งจะมี ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์จะมี ONE หนึ่งเจ็ดหนึ่ง และในเดือนมีนาคม ONE หนึ่งเจ็ดสอง ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่สุดๆนะครับ มีการชิงเข็มขัดกันถึง สี่ เส้นนั่นเองนะครับ โดยคู่ก่อนหน้านี้ที่หลายคนทราบกันไปแล้วนั่นก็คือศึกคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทนะครับ เป็น super fight เลยระหว่างทาเครุเซกาวะนะครับซุปเปอร์สตาร์คิกบ็อกซิ่งเนี่ยเจ้าถิ่นเลยนะครับ จะพบกับรถถังจิตเมืองนนท์นะครับ และก็อีกหนึ่งคู่ที่มีกันออกมาแล้วนะครับ นั่นคือทางด้านของอาเดโนโมลาเอสนะครับอดีตราชันของรุ่นนี้นะครับจะพบกับทางด้านของยูยะวากามัตสึนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักสู้เจ้าถิ่นนั่นเองนะครับคู่นี้ชิงแชมป์โลก ONE เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นฟลายเวทนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าในเข็มขัดนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นของดิมิเทสจอห์นสันแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยแขวนนวมไปแล้วนั่นเองนะครับขณะที่อีกหนึ่งคู่ที่เพิ่งมีการประกาศกันออกมานะครับซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับจะทำศึกรวมเข็มขัดกับทางด้านของนาบิลอันดานะครับโดยที่ทางด้านของซูเปอร์เล็กเนี่ยก็เป็นแชมป์โลกอยู่ส่วนนาบิลอานาเนี่ยก็เป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลนั่นเองนะครับหลังจากที่เอาชนะนิโคคาริโลมาได้นั่นเองนะครับขณะที่อีกหนึ่งคู่ต้องบอกว่าเป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับทางด้านของตะวันฉาย พี เค แสนชัยนะครับเจ้าของแชมป์โลกซึ่งเพิ่งจะเอาชนะทางด้านของซูเปอร์บอลซูเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์มาได้นะครับก็จะขึ้นสังเวียนพบกับทางด้านของมาซากิโนอิรินะครับเป็นนักชกเจ้าถิ่นเช่นกันนะครับคู่นี้จะเป็นการชิงแชมป์โลกเฉพาะกาลคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับโจนาธานดิเบล่านะครับนักชกฝีมือดีนะครับจากทางด้านของอิตาลีจะพบกับจอมเก๋าอย่าง สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวนะครับคู่นี้มีเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทเฉพาะกาลเนี่ยเป็นเดิมพันด้วยนะครับฮิโรกิอากิโมโตะนะครับจะมาพบกับแชมป์โลก ONE เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นแบนตัมเวทอย่างจอห์นลีนิเกอร์ซึ่งต้องบอกว่าคู่นี้ข้ามสายมาสู้กันในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็มาลัดกิกอเลียนครับอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งสามสมัยจากอาร์เมเนียจะพบกับคาอิโตะโอโนะนะครับอันนี้เป็นแชมป์ชูตบ็อกซิ่งนะครับก็จะมาโชว์เวทีใน ONE เป็นครั้งแรกนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับก็บอกว่าหลายคู่เนี่ยน่าสนใจนอกจากนั้นยังมีลักเอราวันครับอดีตแชมป์มวยไทยลุมพินีนะครับจะพบกับนารากะโยชินารินะครับก็นี้ก็เป็นน้องใหม่นะครับอดีตแชมป์จากมวยเวทีราชดำเนินนะครับก็จะมาสู้กันในกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวทนะครับและก็รวมไปถึงสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งนะครับเจ้าของหมัดเคลี้ยงควายอันลือลั่นนะครับจะเปิดศึกคิกบ็อกซิ่งรุ่นแคชเวทหนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์พบกับทางด้านของริวซิอิคุมางาอินะครับอันนี้ก็เป็นแชมป์โลก เค วัน นะครับก็จะมาเปิดตัวครั้งแรกใน ONE หนึ่งเจ็ดสอง นั่นเองนะครับก็ติดตามกันให้ดีแล้วครับศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง ที่ไซตามะนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นก็มีการถ่ายทอดสดกลับมาที่ประเทศไทยด้วยโปรแกรมประมาณนี้ก่อนนะครับและเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยก็ติดตามได้ทางบ้าบอคอบอลของเรานั่นเองนะครับ